วิธีการใช้งานเครื่อง AED ยี่ห้อ CU รุ่น iPad CU SP1 นะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่องก็คือ 1 ก็จะมีในส่วนของตัวเครื่อง 2 จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ นะครับ 3 จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นอิเล็กโทรดที่ให้มานะครับ จะเสียบอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ โหมดการใช้งานเขาจะมีทั้งหมดก็คือโหมดหลักๆ ก็จะมี 2 โหมดก็คือเป็นโหมดเด็กกับโหมดผู้ใหญ่ ซึ่งในกรณีของโหมดเด็กเนี่ยจะเริ่มใช้งานอยู่ที่เด็กอายุ 1-8 ปีนะครับ หรือน้ำหนักไม่เกิน 25 กิโลกรัม วิธีการเปลี่ยนโหมดก็คือว่าให้เปิดช่องล็อกสีขาวตัวนี้ขึ้นมา ปึ๊บนะครับ ก็เลื่อนมาเป็นฝั่งของโหมดเด็ก อันนี้ก็คือเครื่องเขาจะรู้แล้วว่าเราตั้งเป็นพลังงานของโหมดเด็กนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวแผ่นเนี่ย ตัวแผ่นอิเล็กโทรดเนี่ยครับสามารถใช้งานร่วมได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะครับ ที่หน้าแผ่นเขาจะมีรูปสัญลักษณ์วิธีการติด แผ่นอิเล็กโทรดแจ้งอยู่นะครับ อย่างกรณีของการติดของผู้ใหญ่นะครับ แผ่นที่ 1 จะติดบริเวณ หน้าอกด้านขวานะครับ หรือใต้ไหปลาร้านะครับ แล้วก็แผ่นที่ 2 จะติดช่วงในส่วนของชายโครงด้านซ้าย แต่ถ้าเป็นกรณีของเด็กนะครับ ก็ จะติดแผ่นที่ 1 ไว้ที่ตรงที่กลางหน้าอก แผ่นที่ 2 ไว้ที่กลางหลังนะครับผมจะติดตามรูปแบบนี้เลย ตัวแผ่นจะมีอายุ การใช้งานก็คือว่าอยู่ประมาณสัก 2 ปี แต่กรณีที่มีการใช้เปิดการใช้งาน 1 ครั้งแล้ว จะหมดอายุทันทีนะครับ ต้องเปลี่ยนแผ่นใหม่ มาดูชิ้นที่ 2 ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่จะสามารถช็อคได้มากกว่า 50 ครั้งนะครับ โดยอายุการเก็บรักษาอยู่ประมาณสัก 3 ปี นะครับ ขึ้นอยู่กับพลังงานที่แบตเตอรี่ให้มาว่าจะเป็น กี่มิลลิแอมนะครับ ตอนนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ 4.2 แอมป์นะครับ ซึ่งจะสามารถเก็บได้นานมากกว่า 3 ปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งการช็อคก็จะอยู่ที่ 150 จูลนะครับ ในส่วนของโหมดผู้ใหญ่ กรณีของโหมดเด็กก็อยู่ที่ 50 จูลจำนวนในการช็อคก็ ประมาณ 50 ครั้งนะครับ หรือมากกว่า 50 ครั้งอยู่แล้วนะครับ วิธีการประกอบ ด้านข้างตัวนี้จะมีช่องสำหรับการใส่แบตเตอรี่ ให้เราเสียบลงแบบนี้ พอเสียบแบตเตอรี่ลงแล้วนะครับ ให้เรากดล็อกเลยนะครับ พอเราเสียบแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อย ตัวเครื่องเขาจะ
กำลังทำการทดสอบ ให้กดปุ่มไฟ กดปุ่มไฟกระพริบ
ครับพอเราเสียบแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เครื่องเขาจะให้เราทำการทดสอบปุ่มการใช้งานต่างๆ เช่น เวลาที่เสียบแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้จะเห็นว่ามีไฟสีส้มติดที่หมายเลข3นะครับ คือปุ่มช็อค เพื่อที่จะ ตรวจเช็คว่าปุ่มช็อคพร้อมใช้งานหรือเปล่า แล้วก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นที่ปุ่มรูปตัว I ก็คือเช็คว่าปุ่มที่เอาไว้สำหรับกดให้สัญญาณ CPR เนี่ยทำงานปกติหรือเปล่า แล้วก็ที่หน้าจอของตัวเครื่องจะมีสถานะบอกนะครับว่าพร้อมใช้งานหรือไม่พร้อมใช้งาน อย่างถ้าอย่างเป็นรูปวงกลมหรือตัว O แบบนี้นะครับ ก็คือเครื่องสามารถใช้งานได้ทันทีหรือพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ แต่กรณีที่เมื่อไหร่ที่ขึ้นเป็นกากบาทหรือตัว X เนี่ยก็คือเครื่องมีปัญหาต้องส่งทางศูนย์หรือว่าต้องเช็คทางอุปกรณ์ในตัวเครื่องว่ามีชิ้นไหนที่หมดอายุไปแล้วหรือเปล่านะครับ ส่วนรูปที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับก็ กรณีที่เหลือขีดเดียวขีดสุดท้ายนะครับ สามารถใช้งานช็อคได้ประมาณสัก10 ครั้งนะครับ หรือประมาณสัก 30 นาที แต่ในส่วนของตัวแผ่นอิเล็กโทรดนะครับ ถ้าเหลือขีดล่างขีดเดียวนะครับ หรือเป็นขีดทึบสีดำครึ่งเดียวเนี่ย ก็จะมีอายุการใช้งานต่อไปได้แค่ประมาณ 3 เดือนนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ให้เราทำการ ฉีกในส่วนของตัวแผ่นอิเล็กโทรดออกมานะครับ แล้วก็แปะแผ่นให้เรียบร้อยทำการเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วครับ เครื่องเขาจะมีคำสั่งก็คือว่าห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วยกำลังวิเคราะห์คลื่นหัวใจฟ้า จะมีรูปไฟติดที่รูปมือตรงรูปนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนยกมือตรงนี้ นะครับ พอเขาเครื่องทำการวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งออกมาอีกอย่างว่า ถ้ากรณีที่ไม่เจอชีพจรนะครับเขาจะให้สั่งช็อคแล้วจะมีไฟติดที่ดวงหมายเลข3ก็คือไฟสีส้ม ให้เราทำการกดช็อคทันที หรือกรณีที่ตรวจเช็คแล้วนะครับ ว่ามีชีพจรเครื่องเขาจะไม่มีคำสั่งช็อคจะให้ทำแค่ CPR อย่างเดียว คือจะมีไฟติดที่ปุ่มสีฟ้าปุ่มนี้นะครับ การทำ CPR ของตัวเครื่องนี้จะเป็นการปั๊มหัวใจ 30 ครั้งผายปอด 2 ครั้ง